ร่วมสนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking
สารอภิบาลจากสภาบิชอปคาทอลิกแห่งประเทศไทย เรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคร้ายไวรัสโคโรนา ถึงพระคุณเจ้า บาทหลวง นักบวชชายหญิง และประชาสัตบุรุษตลอดจนท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สืบเนื่องมาจากสารอภิบาลเลขที่ 23/2020 เมื่อวันที่ 6 มีนาคม คริสตศักราช 2020 เกี่ยวกับการเผชิญการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโรคร้ายไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ผลจากการประชุมของสภาบิชอปคาทอลิกแห่งประเทศไทย สมัยสามัญครั้งที่ 1 บรรดาสมาชิกของสภาบิชอปแห่งนี้มีมติเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ค.ศ. 2020 ในการป้องกันการระบาดของโรคร้ายดังต่อไปนี้ 1. การเฝ้าระวังสถานการณ์และคำประกาศ โดยให้ทุกสังฆมณฑลและทุกวัดให้ความร่วมมือจริงจังตามคำแนะนำของรัฐบาลไทยทั้งจากส่วนกลางและจากท้องถิ่น ณ วันนี้รัฐบาลไทยประกาศการแพร่ระบาดการติดโรคร้ายโควิด -19 อยู่ในระดับอันตรายขั้นที่ 2 เกือบถึงระดับอันตรายขั้นที่ 3 แล้วครับ ดังนั้นแนวปฏิบัติคือ 1. การงดพิธีบูชาขอบพระคุณและพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา ขอให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของบิชอปในแต่ละสังฆมณฑล 2. สำหรับวัดที่ดำเนินศาสนพิธีและไม่มีรายงานเกี่ยวกับการติดโรคระบาด เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาสัตบุรุษและศาสนบริกร ทางชมรมเวชบุคคลและแผนกสุขภาพอนามัย ภายใต้อาณัติของสภาบิชอปคาทอลิกแห่งประเทศไทย ได้เสนอมาตรการการร่วมพิธีกรรมโดยเฉพาะในเทศกาลมหาพรตและสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ดังต่อไปนี้ 1. กระจายการเข้าร่วมพิธีกรรมของประชาสัตบุรุษไปนอกบริเวณวัด เพื่อทำให้ความแออัดลดน้อยลง มีที่ว่างระหว่างบุคคลมากขึ้น ควรห่างกันอย่างน้อยเป็นระยะ 1 เมตร ถ้าเป็นไปได้ขอให้เพิ่มจำนวนรอบของพิธีบูชาขอบพระคุณ และขอให้สัตบุรุษกระจายกัน ในที่ที่สะดวกในเวลาที่สะดวกนะครับ 2.2 ในกรณีที่ไม่สามารถจัดได้ตามข้อแรก ขอให้มีการตรวจวัดไข้ผู้เข้าร่วมพิธีกรรมทุกคน แนะนำให้ผู้ที่มีอาการไข้หรืออาการหวัด รวมถึงผู้ที่มีสุขภาพอ่อนแอมีโรคประจำตัวเช่นโรคปอดโรคหัวใจและอื่นๆ ขอให้สวดภาวนา อ่านพระคัมภีร์อยู่ที่บ้าน 2.3 ขอให้ศาสนบริกร ช่วยลดระยะเวลาของพิธีกรรมลง หรือประกอบพิธีแบบสั้นเพื่อลดเวลาการอยู่ร่วมกันนานๆ โดยเฉพาะในที่ที่ปิด และสถานที่ที่มีผู้คนอยู่หนาแน่น 2.4 พิธีกรรมต่างๆในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ เช่นในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ขอให้งดพิธีล้างเท้า และสำหรับการนมัสการไม้กางเขนในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ศาสนาบริกรอ่านอย่างละเอียดตามเอกสารแนบจากฝ่ายพิธีกรรม เป็นเอกสารแนบฉบับที่ 1 นะครับ 2.5 การโปรดศีลอภัยบาปกรณีที่มีการสารภาพบาปแบบบุคคล ทั้งศาสนาบริกรและผู้สารภาพบาป ต้องอยู่ในที่โล่ง และทั้งสองบุคคลต้องใส่หน้ากากอนามัย และได้รับการป้องกันอย่างปลอดภัย 2.6 การประกอบพิธีแต่งงาน และพิธีปลงศพ ขอให้อยู่ในดุลยพินิจของบิชอปของแต่ละเขตศาสนปกครอง และสภาพแวดล้อมของวัดแต่ละวัด 2.7 การโปรดศีลเจิมผู้ป่วย โดยเฉพาะในวาระผู้ป่วยใกล้สิ้นชีวิต ขอให้ผู้ที่เป็นศาสนบริกร ต้องใช้ดุลยพินิจและมีความรอบคอบสูงสุด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับในกรณีเช่นการใส่หน้ากากอนามัยและใช้ถุงมือ ข้อที่ 2 การเฝ้าระวังสถานการณ์และคำประกาศโดยให้ทุกสังฆมณฑลและทุกวัด ให้ความร่วมมือจริงจังตามคำแนะนำของรัฐบาลไทยทั้งจากส่วนกลางและท้องถิ่น ในกรณีที่รัฐบาลประกาศระดับอันตรายต่อการแพร่ระบาดการติดเชื้อโรคร้ายโควิด -19 ระดับที่ 3 ขอให้ทุกเขตศาสนปกครองและทุกวัดคาทอลิก ติดตามการประกาศเพิ่มเติมหรือคำแนะนำอื่นๆรวมทั้งข้อมูลที่จำเป็นในการปฏิบัติศาสนกิจ และการประชาสัมพันธ์ ผ่านทางช่องทางสื่อกลางของพระศาสนจักรคาทอลิกโดยสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทย ทาง www.csct.or.th หรือ www.facebook.com/thaicatholicmedia และขอให้ทุกเขตศาสนปกครองและทุกวัดโปรดปฏิบัติตามข้อแนะนำดังนี้ 1. จัดการโปรดศีลอภัยบาป วจนะพิธีกรรมอภัยบาปแบบรวม ตามหนังสือพิธีกรรมศีลอภัยบาปแบบที่ 3 ขอให้ศาสนบริกรศึกษาอย่างละเอียดในขั้นตอนการปฏิบัติ มีแนบในเอกสารฉบับที่ 2 นะครับ ข้อ 2 จัดพิธีบูชาขอบพระคุณแบบออนไลน์ ซึ่งฝ่ายสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทย จัดเตรียมความพร้อมและคำแนะนำการร่วมพิธีกรรมทางออนไลน์ และขอให้พี่น้องสัตบุรุษรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนา ในเอกสารแนบฉบับที่ 3 ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการนำเสนอวิงวอนของพระแม่มารี ได้โปรดเมตตาพิทักษ์คุ้มครองพวกเราทุกคน ให้มีสุขภาพที่ดี ต่อไป ผมอยากอ่านสารอวยพรจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับที่มีเพื่อนใน Facebook ได้บอกว่าภาษาดีนะครับงดงามอ่านแล้วมีความสุข มีข้อคิดมากมายให้กำลังใจสู้ต่อไป ชีวิตไม่มีคำว่าสิ้นหวัง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสมีความตอนหนึ่งที่ตรัสไว้บอกว่า แม่น้ำไม่ดื่มน้ำของตน ต้นไม้ไม่กินผลของตน ดวงตะวันไม่ฉายแสงให้ตนเอง และดอกไม้ไม่ให้กลิ่นหอมแก่ตนเอง การมีชีวิตเพื่อผู้อื่น เป็นกฎธรรมชาติ เราเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกันและกัน ไม่ว่าจะยากเพียงใด ชีวิตดีเมื่อท่านมีความสุข ที่ดีกว่านั้นคือ การที่ผู้อื่นมีความสุขเพราะท่าน ขอให้เราทั้งหลายระลึกเสมอว่า ใบไม้เปลี่ยนสีมีความงดงามทุกสถานการณ์ ชีวิตที่เปลี่ยนมีความหมาย พึงเห็นให้ชัด อย่ารำพันพร่ำบ่น จงจำไว้ว่าความเจ็บปวดเป็นสัญญาณของการมีชีวิต ปัญหาเป็นสัญญาณความเข้มแข็ง และการภาวนาเป็นสัญญาณว่า เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ออกให้ในสารฉบับนี้นะครับณวันที่ 19 มีนาคม คริสตศักราช 2020 พระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียร์ เกรียงศักดิ์โกวิทวานิช อาร์คบิชอปประมุขอัครสังฆมณฑลกรุงเทพและประธานสภาบิชอป คาทอลิกแห่งประเทศไทย และบิชอปฟรังซิสเซเวียร์วีระอาภรณ์รัตน์ประมุขแห่งสังฆมณฑลเชียงใหม่และเลขาธิการสภาบิชอปคาทอลิกครับ ต่อไปผมอยากจะพูดคุยกันถึงเรื่องเอกสารแนบฉบับที่1เนี่ยนะครับ ก็เป็นแนวปฏิบัติทางพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในระหว่างการระบาดของไวรัสและโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับ คือมีบางท่านได้พูดถึงได้ถามมาถึงเรื่องว่าการโปรดศีลอภัยบาปของศาสนจักรคาทอลิกของเราเนี่ย นะครับว่าอาจจะเป็นการแพร่ เชื้อเป็นการแพร่การระบาดได้แล้วก็มีเอกสารแนบเนี่ยอยู่ประมาณ3หน้านะครับซึ่งทุกวัดหรือว่าทุกท่านก็สามารถติดตามได้จากเว็บไซต์จาก Facebook ที่เราได้ ผมได้กล่าวอ้างในรายงานแล้วเนี่ยนะครับได้กล่าวประกาศไปแล้วแต่ว่าอยากจะเน้นถึงบางอย่างคือในเรื่องของการอนุญาตให้รับศีลอภัยบาปในแบบที่3เนี่ยเป็นกรณีพิเศษนะครับแต่ว่าการปฏิบัตินี้ตามแนวทางของหนังสือพิธีศีลอภัยบาปในข้อที่33เนี่ยเราก็ส่งไป ใน Facebook นี้ด้วยนะครับบอกว่า ในการที่สัปบุรุษจะรับศีลอภัยบาปหลายๆคนพร้อมกันจากพระสงฆ์ มีข้อเสนอมีเงื่อนไขคือแต่ละคนต้องเป็นทุกข์เสียใจในบาปที่ได้ทำแล้วก็2ตั้งใจที่จะไม่ทำบาปอีก แก้ไขเรื่องอื้อฉาวและชดใช้ความเสียหายที่บังเกิดได้ก่อขึ้น นะครับ ในเวลาเดียวกันถ้าเป็นบาปหนักซึ่งสารภาพไม่ได้ในขณะนั้นก็คือในช่วงเวลานี้เพราะว่ามีการเผยแพร่ระบาดเนี่ยนะครับก็ต้องตั้งใจว่าจะไปสารภาพบาปตัวต่อตัวกับพระสงฆ์ในเวลาอันควรในภายหลังนะครับส่วนพระสงฆ์หรือว่าศาสนบริกรก็เอาใจใส่เตือนพี่น้องสัตบุรุษให้รู้ถึงกฎและเงื่อนไขเหล่านี้ ที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติศีลที่จะรับจึงเป็น ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์ ในกรณีนี้ มีคุณพ่ออยู่2องค์ที่เป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยแสงธรรมได้บอกว่าการที่เราใส่หน้ากากของพระสงฆ์เองหรือว่าของพี่น้องสัตบุรุษเองเนี่ยนะครับ ก็ไม่พอหรือว่าการที่ฝาแก้บาปนี่จะมีผ้าแต่ว่าพี่น้องที่มาจากคนหนึ่งเข้ามาถึงประชิดตัวถึงที่ฝาแก้บาปเนี่ยก็อาจจะเป็นการแพร่เชื้อได้เพราะฉะนั้นจึงอาจจะเห็นว่ามีภาพที่ส่งกันมาใน Facebook ที่ระยะห่างกันเมตรหนึ่งหรือ2เมตรที่สารภาพบาปในรถเพราะฉะนั้นเราสภาบิชอปจึงมีความเห็นว่าในกรณีถ้าหากว่าอยู่ในวาระในระยะที่3เนี่ยจึงเห็นว่าการอภัยบาปรวมแล้วก็มีเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ในช่วงนี้นะครับ ส่วนเรื่องการเสกใบลานในวันอาทิตย์พระมหาทรมานหรือว่าปาล์มซันเดย์วันตรงกับวันที่5เมษายนเนี่ยนะครับก็ขอให้จัดสถานที่วางใบลานที่กระจายไปหลายๆจุดแล้วก็มีผู้ที่แจกผู้แจกก็ให้ใส่ถุงมือพลาสติกนะครับ ในวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ตรงกับวันที่9เมษายนเนี่ยเราปกติมักจะถือว่าเป็นการระลึกถึงศีลบวชแล้วก็ศีลมหาสนิทเนี่ยนะครับ ก็จะงดพิธีล้างเท้าเนื่องจากว่าพิธีนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการแพร่ระบาดได้นะครับ แล้วก็การนมัสการไม้กางเขนในพิธีกรรมวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ วันศุกร์อาทิตย์วันมหาทรมานซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่10เมษายนเป็นวันจำศีลอดอาหารและอดเนื้อเนี่ยนะครับก็เรื่องการนมัสการไม้กางเขนเนี่ย ก็ พระสงฆ์ที่เป็นประธานผู้เดียวนมัสการไม้กางเขนพี่น้องสัตบุรุษให้นมัสการไม้กางเขน แบบเงียบๆนะครับ ส่วนสำหรับน้ำเสกที่จะใช้พิธี ตื่นเฝ้าวันปัสกาในปีนี้ที่ตรงกับวันที่11เมษายนขอให้เป็นน้ำบริสุทธิ์บรรจุขวด และก็น้ำเสกที่จะใช้ประพรมสัตบุรุษในพิธีตื่นเฝ้าปัสกาขอให้ใช้น้ำเสกที่บรรจุในขวด นะครับส่วน วันอาทิตย์ปัสกาวันที่12เมษายน ก็ มีการเสกและการแจกไข่ปัสกาซึ่งถือเป็นธรรมเนียมที่เพิ่มเข้ามาก็ควรมีการจัดเตรียมให้ถูกตามหลักสุขอนามัย แต่ว่าถ้า คุณพ่อเจ้าวัดสภาภิบาลระดับวัดเห็นสมควรปีนี้งดการเสกและการแจกไข่ปัสกาก็ได้นะครับ นอกนั้นแล้วก็มี สิ่งที่เสนอให้คือเวลาที่พี่น้องมารับศีลมหาสนิทก็ขอให้รับศีลมหาสนิทด้วยมือนะครับก่อนส่งศีลมหาสนิทพระสงฆ์จะกล่าวว่าพระกายพระคริสตเจ้า และทุกคนที่ปรารถนาจะรับศีลให้ตอบรับพร้อมกันว่าอาเมน หลังจากนั้นพระสงฆ์ไปส่งศีลโดยไม่ต้องกล่าว และไม่มีการตอบรับอะไรอีกนะครับ แต่ถ้าว่าวัดไหนมีธรรมเนียมให้เด็กหรือผู้ใหญ่ที่ออกมารับพรในช่วงเวลานี้พระสงฆ์อวยพรทำเครื่องหมายกางเขนได้แต่ว่าไม่ต้องปกมือเหนือศีรษะของผู้ที่มารับพร ส่วนสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บคอไอมีไข้ รวมทั้งผู้ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ขอท่านได้ร่วมใจภาวนาอยู่ที่บ้านนะครับ หรือภาวนาพร้อมกับการถ่ายทอดสดพิธีกรรมที่เว็บไซต์ พร้อมทั้งรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนา เรื่องเกี่ยวกับการรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาคือปกติเราจะรับศีลมหาสนิทเวลาที่เรามาร่วมพิธีโดยตรงคราวนี้คำว่ารับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาเราไม่สามารถรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตในวิญญาณของเราได้อย่าง รูปปรากฏของปังและเหล้าองุ่นนี้ก็ความตั้งใจของเราความเป็นทุกข์ถึงบาปจริงๆแล้วก็มีบทภาวนาที่ได้เสนอให้ที่ผ่านกันทางเว็บไซต์หรือว่าทางไลน์เนี่ยนะครับโดยผ่านทางศูนย์คริสตศาสนธรรมแต่ถ้าพี่น้องไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เพียงแต่ว่าเราก็สวดภาวนาขอบคุณพระขอโทษพระและขอพรจากพระองค์ด้วยความปรารถนาของเราด้วยชีวิตฝ่ายจิตของเราเป็นคำอธิษฐานภาวนา ส่วนตัวก็ได้นะครับพี่น้องคงไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าจะได้รับ พระพรจากพระมากน้อยเหมือนกับเวลาที่ ไปรับพิธีโดยตรงเพราะว่าสถานการณ์มันจำเป็นเพราะเชื่อว่าพระเจ้าเข้าใจและพระองค์ก็พร้อมเสมอที่จะประทานพระพรให้กับพี่น้องอยู่แล้วนะครับ ส่วนนอกนั้นแล้วก็มีคำประกาศขอให้ทุกวัดช่วยรักษาความสะอาดนะครับของที่โปรดศีลอภัยบาปหนังสือเพลงไมโครโฟนภาชนะในการบรรจุน้ำเสกสำหรับพิธีตื่นเฝ้าปัสกาเป็นพิเศษ นะครับ สำหรับผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดวัดจัดเตรียมพิธีกรรมเป็นพิเศษแผ่นปังและเหล้าองุ่นภาชนะศักดิ์สิทธิ์และอื่นๆ รวมทั้งศาสนบริกรผู้อื่น เช่น ผู้ช่วยพิธีกรรมหรือที่เราเรียกว่าเด็กช่วยมิซา หรือว่าผู้ใหญ่ช่วยมิซาก็ได้นะครับ รวมทั้งผู้อ่านพระคัมภีร์และนักขับร้องขอให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง และรักษาสุขภาพอนามัยของตน รวมทั้งไม่อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ ข้อสุดท้ายของคำประกาศในเอกสารแนบที่1นี้คือถ้าวัดใดที่พิจารณา โดยมีดุลยพินิจอย่างรอบคอบมีความเหมาะสมเพื่อยืนยันถึงข้อความเชื่อของเราถึงการประทับอยู่ของพระเยซูเจ้า อาจจะตั้งศีลมหาสนิทในช่วงระยะเวลาของวัน กำหนดอย่างแน่นอนและเปิดโอกาสให้พี่น้องสัตบุรุษได้มานมัสการอธิษฐานภาวนาต่อศีลมหาสนิทแบบส่วนตัวได้โดยสลับกันมาแบบมีจำนวน ที่เหมาะสมเช่นว่า ไม่เกิน50 คนตามที่ทางรัฐบาลประกาศแล้วก็อยู่ระยะที่ห่างกันคือภาวนาแบบส่วนตัวเนี่ยนะครับเพื่อจะได้ ไม่เสี่ยงต่อการติดโรคร้ายแล้วก็เพื่อเป็นความรอบคอบ ขอให้คุณพ่อเจ้าวาดปรึกษากับบิชอปประมุขแต่ละสังฆมณฑลและพิจารณาเรื่องนี้เป็นกรณีไป ที่ พอพูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามีพี่น้องบางคนเห็นว่างดมิซาใช่ไหมครับบางที่ก็อาจจะพูดผิดเหมือนอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศอิตาลีบอกว่างดมิซาก็พูดว่าปิดวัดสมเด็จพระสันตะปาปาก็บอกว่าอย่าปิดวัดคราวนี้ก็เลยเสนอให้อยู่ในดุลยพินิจของบรรดาบิชอปแล้วก็ ชี้แจงกันพูดคุยกันในแต่ละวัดในแต่ละเขตปกครองเช่นในของ เขตหนึ่งในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็มีประกาศนะครับหรือว่าที่บางแห่งนี่ก็มีประกาศของแต่ละสังฆมณฑลไป แล้วก็อยากจบท้ายก็คือว่า นอกจากศาสนพิธีแล้วเนี่ยกิจเมตตาปราณีเรื่องความรักช่วยเหลือคนป่วยแบ่งปันช่วยเหลือกันเป็น solidarity ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดเนี่ยนะครับผมว่าเป็นความงดงามดังที่ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้กล่าวไว้นะครับขอขอบพระคุณครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
ฉันขออันแถม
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 มีบัตรสมาชิกปะ ไม่มีอ่ะ
อยากช็อปขนาดเนี้ย ใช้บัตร Be First Smart TPN Union Pay ช็อปตั้งแต่ 600 บาท รับคูปอง 100 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ และสิทธิพิเศษสุดคุ้มอีกเพียบ บัตรที่สายโปรต้องมี
Can you tell me, what can you offer this office?
My name is Gonika.
My name is Rinda. I graduated from St. Teresa International College with a degree of Business Administration. During my college year, St. Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you.
เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาส วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา เพราะเรารู้ว่าชีวิตของคุณมีค่ากับใครอีกหลายคน บริษัทอินเตอร์การ์ดกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด
เช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 มีนาคม วันสมโภชนักบุญโยเซฟภัสดาของพระนางมารีพรหมจารี สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถวายมิสซาณวัดน้อยในหอพักซางตามาร์ธา มิสซาวันนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงถวายเพื่อผู้ถูกคุมขังอีกครั้งหนึ่ง โดยกล่าวว่าพวกเขาต้องทนทุกข์มากมายกับความไม่แน่นอนและความเจ็บปวด
Preghiamo oggi
ก่อนจะเริ่มมิสซาพระองค์ทรงเกริ่นนำว่า
per i fratelli e le sorelle che sono in carcere.
วันนี้เราจะภาวนาเพื่อพี่น้องชายหญิงของเราที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
Loro soffrono tanto
พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเพราะ ความไม่แน่ไม่นอนว่าจะเกิด
l'incertezza di
อะไรขึ้นบ้างในเรือนจำ
accadrà dentro le carceri
และพวกเขาก็ ยังคิดถึงครอบครัวของพวกเขาด้วย
e anche pensando
และพวก เขากำลังทำอะไรกันอยู่
alle loro famiglie, come stanno,
พวกเขาบ้างก็เจ็บป่วยบ้างก็สงสัยว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ฉะนั้นขอให้เราได้แสดงความใกล้
se qualcuno è malato, manca qualcosa.
ชิดกับผู้ถูกคุมขังทุกวันนี้ที่กำลังทนทุกข์เป็น
Siamo vicini ai carcerati oggi, che soffrono tanto in questo momento di incertezza e dolore.
อย่างมากในความไม่แน่นอนและความเจ็บปวดนี้
Il Vangelo ci dice che Giuseppe era giusto.
จากนั้นในบทเทศน์พระองค์ทรงเริ่มด้วยการพรรณนาบุคลิกของโยเซฟในฐานะเป็นคนชอบธรรม
Non di fede, che viveva di fede.
และที่ท่านชอบธรรมก็มิเพียงเพราะท่านเชื่อแต่เป็นเพราะท่านดำรงอยู่ในความ เชื่อนั้นด้วยซึ่งพระดำรัสของพระสันตะปาปาเกี่ยวกับกระแสเรียกของโยเซฟนั้นช่างประทับใจเสียนี่กระไรพระองค์ตรัส
Un uomo che può essere elencato una lista,
ว่า
solo quella Gente di fede.
นักบุญโยเซฟท่านได้รับเลือกให้เป็นผู้อบรมสั่งสอนมนุษย์
Abbiamo ricordato oggi nell'ufficio della lettura.
ผู้ทรงเป็น มนุษย์จริงๆและก็เป็นพระเจ้าด้วย
Quella gente
อันที่จริงมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถอบรมสั่งสอนแก่พระบุคคลเช่นนี้ได้
che ha vissuto la fede
แต่ก็ไม่มีใครจะ
come fondamento di ciò che si spera,
เสมอเหมือนพระองค์ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเลือกบุรุษผู้ชอบธรรม
come garanzia di ciò che non si vede.
บุรุษ ผู้มีความเชื่อ บุรุษผู้เป็นมนุษย์และสามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้
Prova.
เข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกของพระเจ้าได้
Giuseppe è un uomo di fede,
นี่ แหละคือชีวิตของโย
perché era giusto.
เซฟ
Non solo perché credeva, ma anche viveva questa fede.
จากนั้นพระองค์จึงตรัสเตือนใจว่า ทำไมโยเซฟถึงเป็นคน
Ci voleva un uomo Dio per educare un uomo così, ma non c'era.
ที่ใช่ พระองค์ตรัสว่า อาชีพของโยเซฟในฐานะช่างไม้ท่านเหมาะ
Il Signore ha scelto un giusto,
สมมากเพราะท่านสามารถไสไม้หรือปรับมุมปรับองศาได้
un uomo di fede,
อย่างแม่นยำแม้เพียงแค่กระเบียด
un uomo capace
นิ้ว
di essere uomo
ดังนั้นท่านจึงเข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกของพระเจ้า ได้ด้วยความช่ำชองและเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกับที่ท่านเข้า
e anche capace di parlare con Dio, di entrare
ถึงความเป็นช่างไม้ของท่าน
nel mistero di Dio.
ท่านคือคนที่ใช่และก็สามารถเข้าสู่รหัสธรรม
Questa
ล้ำลึกได้โดยที่ท่านไม่สามารถจะควบคุมมัน
è stata la vita di Giuseppe.
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของโยเซ ฟ
Vivere la sua professione,
แล้วพระองค์ตรัส เสริมว่า
la sua vita di uomo
แม้กระทั่งตอนที่พระวรสารกล่าวถึงความฝันของโยเซฟ
e
มันก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจ ได้ว่า
entrare nel mistero.
ท่านได้เข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกแล้ว
Un uomo capace di parlare col mistero, di interloquire col mistero di Dio.
จากนั้นพระองค์ทรงคิดถึงพระศาสนจักรที่มีนักบุญโยเซฟเป็นองค์อุปถัมภ์
Entrava nel mistero con la stessa naturalità che portava avanti
พระองค์ตรัสถามว่า สมาชิกของพระศาสนจักรรวมถึงพระสันตะปาปาด้วยจะสามารถเข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกได้
il suo mestiere, con questa precisione del suo mestiere.
ไหม พวกเขาสามารถ
Lui era capace di aggiustare un angolo
พอที่จะเข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกได้หรือเปล่า หรือว่าพวกเขาอยากจะให้
millimetricamente sul legno, sapeva come farlo.
กฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆมาควบคุม
Era capace
กฎระเบียบที่จะกันพวกเขาออกจากสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถจะควบคุมได้
di
เมื่อพระ ศาสนจักรไม่สามารถจะเข้า
rialzare, di far meno un millimetro del legno, della superficie del legno,
สู่รหัสธรรมล้ำ ลึกได้ เธอก็ ไม่สามารถที่จะรักได้
giusto, era preciso,
ความรักจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อใครคน
ma anche era capace di entrare nel mistero
ใดคนหนึ่งเข้าสู่ รหัสธรรมล้ำลึกของพระเจ้า
che lui non poteva controllare.
และถ้าหากไม่มี การเข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกแล้วก็จะมีเพียงพระศาสนาจักรแบบครึ่งครึ่ง
Questa è la santità di Giuseppe. Portava avanti
กลางๆ คือเป็น เพียงสมาคมทาง
la sua vita,
ศาสนาที่ทำงาน
il suo mestiere con giustezza,
โดยกฎระเบียบและข้อบังคับ
con professionalità. E al momento entrare nel mistero.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปด้วยการสวดภาวนาว่า
Sarà una chiesa a metà,
ให้เราวอนขอพระหฤทัยสถานนี้จากพระเจ้าเถิด
sarà un'associazione pia,
ขอพระศาสนจักรดำรงอยู่ในสิ่งที่เป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันและในสิ่งที่เป็นรูปธรรมของรหัสธรรมล้ำลึก
portata avanti da prescrizione, ma senza
การเข้าสู่รหัสธรรม
il senso della adorazione.
ล้ำลึกไม่ได้เกี่ยวกับความฝัน การเข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึก
Entrare nel mistero,
ตรงเพงเลยก็คือเพื่อที่จะรัก การเข้าสู่รหัสธรรมล้ำลึกคือการทำวันนี้ใน
Entrare nel mistero è precisamente questo,
สิ่งที่เราจะทำในวันพรุ่ง
adorare.
และจงรักเมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า
Entrare nel mistero è fare oggi quello che faremo
ขอพระเจ้าโปรดประทานพระหรรษทานนี้แก่พระศาสนจักรของพระองค์ด้วย
nel futuro, quando arriveremo alla presenza di Dio, adorare. Il Signore dia alla Chiesa questa grazia.